ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวยนะครับ วันนี้ก็นำแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบเจ็ดทับศูนย์เก้าทับหกแปด นะครับสำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้า คู่ชุด เลขวิ่งรูดแปดนะครับหกแปด แปดหก แล้วก็สองแปดนะครับเลขวิ่งรูดแปดส่วน สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ไปเข้าสองตัวล่างนะครับห้าแปด แปดห้านะครับ ก็ท่านผู้ชมที่ติดตามมานานก็น่าจะนำตัวเลขไป ลุ้นของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยด้วยนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข สำหรับช่อง one พารวยนั้นเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้อง ตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณที่นำมาให้ ได้รับชมก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวทางก็ลง ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาทางช่อง YouTube one พารวยตรงนี้ก็เข้ามาติดตาม กดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ มีการแจ้งเตือนว่าได้ลงคลิปวิดีโอใหม่แล้วไปยังโทรศัพท์ ของท่านผู้ชมเองนะครับถ้าไม่กดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือน ก็อาจจะไม่ได้เจอคลิป นะครับ สำหรับสถิติผลหวยลาวที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ดูก็มีดังนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดทับแปดทับหกแปดออก หนึ่งแปดหนึ่งห้าสี่หนึ่ง ยี่สิบเก้าทับแปดทับหกแปดออกสอง ห้าแปดเก้าเจ็ดหก หนึ่งทับเก้าทับหกแปดออกสองศูนย์สี่ศูนย์แปดแปด สามทับเก้าทับหกแปดออกสี่แปดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง ห้าทับเก้าทับหกแปดออกศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดห้า แปดทับเก้าทับหกแปดออกหนึ่งศูนย์สามเจ็ดเก้าแปด สิบทับเก้าทับหกแปดออกหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า สิบสองทับเก้าทับหกแปดออกศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดแปด สิบห้าทับเก้าทับหกแปดออกสองหก หกแปดสองแปดนะครับ ส่วนวันที่ สิบเจ็ดทับเก้าทับแปดก็รอผลออกว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใดนะครับซึ่งตัวเลข บ่อยครั้งนะครับที่จะมาเลขพี่น้องหรือไม่ก็เลขเบิ้ลนะครับดูตามสถิติตัวเลขแล้ว เลขเบิ้ลและเลขพี่น้องก็มาบ่อยนะครับ ต่อไปก็มาดูแนวทาง ตารางเลขหวยลาวแล้วก็เลขนอกตารางนะครับ เลขนอกตารางก็มีเลขศูนย์เลขสามเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขวิ่งรูด ส่วน การจับเป็นคู่สามตัวก็เป็นศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด ถ้ามาเบิ้ลก็เป็นศูนย์ศูนย์ สามสาม เจ็ดเจ็ดนะครับสำหรับใครที่ ตามตัวเลขนอกตารางนะครับบางครั้งก็มาฝั่งนี้นะครับ บางครั้งก็เอาตัวเลขสีน้ำเงินมาประกบกับเลขนอกตารางนะครับอย่างเช่นในวันนี้ทำได้ เลขวิ่งรูดสีน้ำเงินนะครับก็คือหกห้าสองนำมาจับ ศูนย์สามเจ็ดก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับหรือท่านผู้ชมจะ เอาสีส้มไปประกบก็แล้วแต่นะครับ ก็ตารางตัวเลขก็มี สีน้ำเงินก็คือเลขวิ่งรูดหกห้าสองคู่ประกบ สีส้มก็มีเลขแปดเลขหนึ่งเลขสี่เลขเก้านะครับ ในบางงวดก็มาเฉพาะสีส้มนะครับจับกันเอง หรือว่าในบางงวดก็มาเฉพาะสีน้ำเงินนะครับอย่างเช่นหกห้าสองก็จับเป็น หกห้า หกสอง ห้าสองประมาณนี้นะครับซึ่งทางช่องเราก็จะ เอาสีน้ำเงินประกบกับสีส้มเป็นหลักนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในวันที่ สิบเจ็ดทับเก้าทับหกแปด ก็เป็นเลขวิ่งรูดในหลักหกนะครับก็ตั้งแต่ หกศูนย์ถึงหกเก้านะครับก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ก็คัดมาสี่คู่ชุด ดังนี้คือหกสี่ หกสอง หกหนึ่ง หกเก้าก็ตัดเหลือน้อยตัวลงไปก็เน้นไปที่คู่ชุด หกสองแล้วก็หกเก้านะครับสำหรับแนวทางตัวเลขวิ่งรูดในหลักหกนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขวิ่งรูดในหลักแปดนะครับก็บังเอิญก็ไม่ได้เข้าคู่ชุดเน้นนะครับไปเข้าแปดหกหกแปด เลขวิ่งรูดก็มาทั้งบนและล่างนะครับสองแปดแปดสอง แปดหกหกแปดนะครับ ส่วนวันที่ สิบเจ็ดทับเก้าทับหกแปด ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับก็มาบรรยายตัวเลข ที่ ทำได้แล้วก็นำมาลง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับต่อไปก็ มาดูเลขวิ่งรูดในหลักห้านะครับก็ตั้งแต่ห้าศูนย์ถึงห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าตัดมาเหลือสี่คู่ชุดคือ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ตัดให้เหลือน้อยชุดลงไปก็เน้นไปที่คู่ชุดห้าเก้าแล้วก็ห้าสองนะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวชุดสองตัวนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาชุดสองตัวในหลักวิ่งรูดสองนะครับก็ตั้งแต่สองศูนย์ถึงสองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าคัดมาสามคู่คือสองสี่ สองเก้า สองหนึ่ง ก็เน้นไปที่คู่ชุดสองเก้านะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนาชุดสองตัวตาม ตารางตัวเลขที่ได้จะเป็นคู่ชุดนะครับสองตัวสามตัว สี่ตัวตามลำดับนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุดสามตัวนะครับก็จะมีสี่คู่ชุด ตามที่ได้จับเอา จับตัวเลขตามตารางตัวเลขก็มีสี่คู่ชุดอย่างนี้คือ แปดหกสี่ หนึ่งห้าสอง เก้าสองสี่ หนึ่งห้าเก้า ก็เน้นไปที่คู่ชุดแปดหกสี่ และก็ เก้าสองสี่นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขชุดสามตัว ซึ่ง นานๆครั้งก็จะเข้าสามตัวนะครับตามสถิติตัวเลข ในบางครั้งก็มาสี่ ตัวก็มีนะครับ ก็เป็นแนวทาง ตามที่ได้คิดคำนวณมานะครับก็จับเป็น ตัวเลขตามตารางตัวเลขนะครับในบางครั้งก็มาครบสามตัวสี่ตัวก็มีนะครับ แต่ว่านานๆครั้งนะครับ ส่วนมากจะเข้าคู่ชุดสองตัวหรือว่าเลขวิ่งรูดมากกว่านะครับสำหรับทางช่องวันพารวยตรงนี้ ซึ่งตัวเลขก็ไม่มีใครล่วงรู้นะครับว่าจะออกอะไรนะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุดสี่ตัวก็มีสี่คู่ชุดดังนี้คือ ห้าแปดหกสี่ หกหนึ่งห้าสอง หกเก้าสองสี่ สองหนึ่งห้าเก้าก็เน้นไปที่คู่ชุด หกหนึ่งห้าสองแล้วก็หกเก้าสองสี่นะครับก็เป็นแนวทาง หวยลาวชุดสี่ตัวนะครับตามที่ได้จับตัวเลขตามตารางตัวเลขที่ให้ไว้ในต้นคลิปวิดีโอนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับตัวเลขก็ มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่อง YouTube วันพารวยตรงนี้ก็ลงแนวทางให้ได้รับชมทุกวันจันทร์ วันพุธและก็วันศุกร์นะครับ สำหรับแนวทางต่างๆก็สามารถรับชมผมได้อีกหนึ่งช่อง YouTube ก็คือช่อง YouTube วี พารวยนะครับ ช่องนั้นก็ลงแนวทางสูตรคำนวณ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับช่อง V พารวย ดับเบิลยู อี แล้วก็พาไทยพารวยนะครับ V V พารวยหรือว่าพิมพ์พาไทยวอแหวนสระอี V แล้วก็พาไทยพารวยนะครับก็จะเจอ ส่วนช่อง YouTube วันพารวยตรงนี้ก็ลงแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ